เริ่มเสพยาตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมสองคือดูดจนแบบว่าต้องเดินถือมีดอิโต้เดินรอบบ้านถือมีดอยู่เงี้ยแล้วก็เดินรอบบ้านต้องไปนอนบนต้นไม้แล้วก็นอนกอดมีดอยู่เงี้ยเรามีความรู้สึกว่ามีคนตามฆ่ามีตำรวจจะมา บอกตรงว่าไม่เคยสนใจอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลยเราคิดว่าเรามีเงินไปซื้อยาเสพติดอยู่กับเพื่อนมีความสุขที่สุดแล้ว คือบอกตรงว่าเราเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนคือโคตรจนมากคืออย่าพูดว่าบ้านเลยค่ะเป็นกระท่อมคือคนที่มีลักษณะเหมือนตุ้งติ้งหรือว่าอ่อนแออย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นกระเทยคือพ่อไม่ชอบให้ให้เราเป็นกระเทยถูกพ่อตีคือพ่อเขาก็อยากให้เราเป็นผู้ชายเต็มตัวตามเพศสภาพที่เกิดมาแต่ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนพ่อไม่รักก็เลยประชดชีวิตด้วยการไปติดยาเสพติดคือตั้งใจที่จะเสพยากินเหล้าเมายาเสพยาจนกระทั่งกลายเป็นเอเย่นค้ายา เงินที่ไปเอามาเสพยาเสพติดคือไปโกหกแม่ให้แม่ไปกู้หนี้ยืมสินมาโดยโกหกว่าเนี่ยอาจารย์ให้ทำรายงานอาจารย์ให้ซื้อนั่นนี่นู่นจนกลายเป็นครอบครัวที่เป็นหนี้เขาทั้งหมู่บ้านหนี้สินล้นพ้นตัว เราคิดว่าเรามีเงินไปซื้อยาเสพติดอยู่กับเพื่อนมีความสุขที่สุดแล้ว แม่ล้มป่วยเพราะว่าเป็นเนื้องอกทับเส้นประสาทตาทำให้ต้องผ่าตัดสิ่งที่เห็นคือมันทำให้เราชะงักมากเมื่อแม่ของเราถูกเข็นออกมาจากห้องผ่าตัดถูกโกนหัวทั้งหมดหัวกะโหลกหายไปเสี้ยวหนึ่งแล้วมีสายเจาะดูดเลือดที่คลั่งออกมาแล้วแม่หน้าบวมไปหมดเลยแล้วตาปูดออกมาอย่างเงี้ยเราแบบน้ำตาไหลเลยแล้วน้ำตามันไหลออกมาเองโดยที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือชีวิตจริงนะเว้ยเราทำให้แม่เป็นแบบนี้คือโทษตัวเองข้างในใจตัดสินใจที่จะเลิกยุ่งกับยาเสพติดมันเหมือนกับเราเนี่ยเป็นต้นตอแห่งบาปเราอยากจะบอกว่าตอนนี้บาปที่เราทำเนี่ยมันไม่สามารถชำระล้างได้หรอกสิ่งที่เราเคยทำในอดีตคือบอกตรงว่าไม่อายถ้าคนอื่นจะบอกว่าเราเลวก็เลวจริงๆ เราก็เลยไปสมัครเรียนเพื่อที่จะต้องมาเป็นช่างเสริมสวยในขณะที่เราเรียนเนี่ยอาจารย์จะพาไปออกหน่วยเพื่อฝึกทักษะด้วยการไปตัดผมตามชุมชนต่างๆแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนเนี่ยมีผู้หญิงเดินมาที่กลุ่มมาบอกอาจารย์อาจารย์ช่วยส่งลูกศิษย์ไปตัดผมให้แม่หน่อยแม่ไม่สบายก็เดินไปไปเองค่ะแล้วก็เดินไปตามผู้หญิงคนนั้นไปในบ้านของเขาคือภาพที่เห็นตกใจมากมองเข้าไปในบ้านมีผู้หญิงสูงอายุนอนอยู่บนเตียงถูกมัดมือที่เตียงแล้วมีสายอะไรไม่รู้หยอดเสียบออกมาจากจมูกเออเราก็นอนอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ไม่สบายใช่ไหมคะค่ะแม่เป็นเจ้าหญิงนิทราไหนๆก็มาแล้วเอาทำที่ได้แล้วกันคนที่ไม่ได้สระผมมาหลายเดือนเนี่ยหนังศีรษะก็มีสารคัดหลั่งที่ผลักดันออกมาตลอดมันก็จะมันและที่สำคัญมีแผลกดทับช้ำเลือดช้ำหนองในขณะที่เราตัดจะเสร็จแล้วเนี่ยคุณยายน้ำตาไหลเราก็ตกใจเฮ้ยยายเจ็บหรือเปล่าอะไรคือลูกเขาก็เลยบอกว่าแม่ไม่ได้เจ็บหรอกค่ะแม่คงดีใจที่มีคนแปลกหน้ามาตัดผมให้โดยที่ไม่รังเกียจแม่เลยคือมือเราก็เปื้อนน้ำเลือดน้ำหนองเปื้อนสังกะตัง
จะมันมันเมือกเมือก
น้ำตาของคุณยายที่ไหลมามันเหมือนกับเปลี่ยนชีวิตเราแล้วก็เหมือนเปิดกะลาที่ครอบเราออกไปให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการทำบุญเนี่ยที่เราเข้าใจว่ามันต้องใช้เงินมาโดยตลอดเนี่ยวันนี้เราสามารถที่จะกระจ่างแจ้งแก่ใจแล้วว่าเราจะใช้อาชีพของเราในการทำบุญก็ปีนี้ก็เข้าปีที่แปดแล้วค่ะชีวิตความเป็นอยู่ก็ยังจนเหมือนเดิมแต่เรามีอาชีพที่มั่นคงมากขึ้นอย่างที่บอกว่าตื้นตันใจแล้วก็ปลื้มใจมากที่สองมือของเราเนี่ยได้ทำอะไรเพื่อคนอื่น
เคยไปไกลที่สุดถึงไหน
ถ้าเป็นภาคเหนือก็เชียงรายเลยค่ะภาคใต้ก็จะเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเบตงรายได้จากที่เราตัดผมที่ลูกค้ามาใช้บริการกับเรานี่แหละส่วนหนึ่งเราก็แบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปช่วยเหลือผู้พิการเราต้องทำความดีทุกๆวันก๊อฟคิดว่าถ้าพรุ่งนี้ก๊อฟจะตายแล้ววันนี้ก๊อฟต้องทำความดีการทำความดีไม่ต้องรอฤกษ์รอยามไม่ต้องรอเวลาเราสามารถใช้ความรู้ความสามารถความถนัดในวิชาชีพของเราออกมาช่วยกันทำความดีถึงแม้การทำความดีของแต่ละคนอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆแล้วก็ไม่มีคนอื่นมองเห็นแต่การทำความดีด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ก็ถือซะว่าเป็นการทำบุญเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินค่ะ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ